สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผม joenopadon นะครับกลับมาพบกับบทเรียนเปียโนในบทที่สองนะครับในบทที่สองนี้ชื่อบทว่ามารู้จักมารู้จักกับบันไดเสียง major ห้าเสียงนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าบันไดเสียงบันไดเสียง หรือว่าสเกลนะครับก็หมายถึง การนำเอาตัวโน้ต มาเรียงต่อกันบนบรรทัดห้าเส้นตัวโน้ตที่มีระดับเสียงต่างกันมาเรียงต่อกันบนบรรทัดห้าเส้นนะครับ ถ้าเราเล่น จากโน้ตที่มีระดับเสียงต่ำสุดไปหาโน้ตที่มีระดับเสียงสูงสุด ก็คือ การไล่สเกลขาขึ้นถ้าเราเล่นจากโน้ตที่มีระดับเสียงสูงสุดไปหาโน้ตที่มีระดับเสียงต่ำสุดก็คือการไล่สเกลขาลงนะครับ ทีนี้ พอเรารู้ความหมายแล้วเราก็มาเริ่มรู้จักกับบันไดเสียง major ห้าเสียงกันเลยนะครับเราจะเริ่มในคีย์ C ก่อนนะครับ ในคีย์ C ก็ให้ ท่านที่สนใจดนตรีนั้นหา คีย์ C ให้เจอนะครับในเปียโน คีย์ C ที่ว่าก็คือคีย์ C กลางนะครับหรือว่า middle C นะครับจะอยู่คีย์ที่ยี่สิบสี่คีย์ที่ยี่สิบสี่ ให้เพื่อนนะครับ นับคีย์ขาวจากซ้ายสุด มาจนกระทั่ง นับมาทางขวาเรื่อยๆมาจนกระทั่ง เจอคีย์ที่ยี่สิบสี่นะครับ เมื่อเจอแล้ว ให้เราลองกดดูนะครับจะต้องเป็นเสียงแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เสียงนี้นะครับ หรือว่าไม่ใช่เสียงนี้ นะครับเสียงนี้ก็ไม่ใช่ ต้องเป็นเสียงนี้เท่านั้นฮะ เอาใหม่นะครับเสียงนี้นะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดให้นับจาก คีย์เปียโนคีย์ขาวทางซ้ายสุด มาจนเจอคีย์ที่ยี่สิบสี่จะดีกว่านะครับเมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราเรียงนิ้วนะครับจากนิ้วโป้ง นิ้วโป้งเรากดคีย์ C นิ้วชี้คีย์ D นิ้วกลางคีย์ E นิ้วนางคีย์ F และนิ้วก้อยคีย์ G ครับ เมื่อเราเจอ แล้วนะครับ ก็ให้เราเอามือขวานิ้วโป้งชี้กลางนางก้อยวางตรงตำแหน่งที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรามาเริ่มเล่นเพลงกันเลยดีกว่าครับเพลงแรกที่จะเล่นนะครับจะมีสามตัวโน้ตเท่านั้น ชื่อเพลงว่า Birthday Party Birthday Party นะครับ จะมีทำนองดังนี้ครับ ผมจะบอกโน้ตให้กับเพื่อนๆทีละวรรคเลยนะครับ วรรคแรกครับ C D E นะครับ วรรคที่สอง C D E ครับ วรรคที่สาม D C D E C C ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับบทเรียนเปียโน นะครับ ปิดท้ายเราจะปิดท้ายกันด้วย การฝึก ear training นะครับ การฝึก ear training หรือว่าการฝึกหูนั้น เราจะขอฝึกกันสามเสียงก่อนนะครับ เรายังไม่ไปฝึกห้าเสียงนะครับ เอาเฉพาะ C D E ก่อนเนี่ยนะครับ วิธีวิธีฝึกนะครับ ก็ให้ฝึกกันวันละสิบห้านาทีนะครับ ให้เราร้อง แบบนี้นะครับ C D แล้วก็ C E นะครับ ร้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ C D C E เมื่อ เมื่อเราฝึกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอทายเพื่อนๆสักประมาณห้าข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ผมจะโดยโดยโดยผมจะกดตัว C ให้ก่อนนำทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองตอบนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คำตอบครับ ผมจะเฉลยเลยนะครับ คือ C E นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดตอบถูก ก็เยี่ยมเลยครับ แต่ถ้าตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้ฝึกร้องกันใหม่นะครับ คำตอบ เอ่อโจทย์ข้อที่สองนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คำตอบคือ C กับ D ครับ โจทย์ข้อที่สามครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เฉลยครับ C D ครับ คำตอบข้อที่สี่เอ่อโจทย์ข้อที่สี่นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เที่ยวนี้ใจดีครับให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับครั้งที่สามครับ คำตอบครับ C E นะครับ ต่อมาข้อที่สี่ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ คำตอบคือ C E ครับ เอ่อพยายามอย่าเดานะครับพยายาม ตอบ ตามความเป็นจริงนะครับถูกผิดไม่เป็นไรนะครับ ข้อที่ห้าครับ C D ครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ Ear Training สำหรับบางคนก็ง่ายสำหรับบางคนก็ยากนะครับ คือเทคนิคอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนคือถ้า สำหรับคนที่ยังไม่ ยังไม่เคยฝึกมาก่อนนะครับแล้วก็ ร้องเพลง ไม่ตรงโน้ตนะครับก็จะต้องฝึกหนักกันหน่อยก็คือว่าให้เรากดตัว C นะครับ กดตัว C แล้วร้องว่า C หรือว่าจะร้องลาก็ได้ออกเสียงลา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 อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าข้อสำคัญคือว่าถ้าเพื่อนๆที่ ร้องเพลงไม่ตรงจริงๆหรือว่าร้องเพี้ยนจริงๆเนี่ย การฝึก ear training ในขั้นแรกนี้จะต้องมี ผู้ช่วยก่อนนะครับ คือจะต้องมีเพื่อนๆที่เขาร้องเพลงตรงหรือว่าญาติๆที่ร้องเพลงตรงเนี่ย คอยมาช่วย คือมาช่วยฟังว่าเวลาเรากดตัว C แล้วเราร้องลาลาเราจะร้องตรงหรือไม่นะครับเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆที่ร้องเพลงไม่ตรงโน้ตนะครับก็จะไม่รู้เลยว่าตัวเองจะร้องตรงหรือเพี้ยนสูงหรือเพี้ยนต่ำนะครับ อ้าวทีนี้มาทำความเข้าใจว่าเพี้ยนสูงเป็นยังไงเพี้ยนสูงอย่างนี้ครับเวลาผมกด C ผมร้อง ลาลาอย่างนี้เขาเรียกเพี้ยนสูงครับแล้วถ้าเพี้ยนต่ำ ลา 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 อย่างนี้เขาเรียกเพี้ยนต่ำนะครับทีนี้ก็ต้องคอยให้ญาติบอกบอกว่าเอ้ยต่ำไปสูงขึ้นอีกนิดนึง เวลาสูงขึ้นอีกนิดนึง บางคนที่ยังฟังไม่ได้จริงๆก็จะ ก็จะสูงแบบเพี้ยนๆก็คือว่าลาลา เราก็ต้องคอยจูนบอกว่า ลาแบบนี้บอกคอยคอยบอกเขาลาแล้วพอร้องลา สูงไปสูงไปอีกนิดนึงต่ำลงอีกนิดนึงลาลาแบบนี้นะครับคือเราจะต้องคอยบอกเขานะครับอันนี้คือสำหรับผู้ที่ร้องเพลงไม่ตรง เลยนะครับแต่สำหรับผู้ที่ร้องเพลงตรงโน้ตอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะร้องเพลง pop หรือว่าเพลงลูกกรุงลูกทุ่งเนี่ย ก็ สามารถฝึกร้องแบบที่เมื่อกี้ผมให้แบบฝึกหัดไปได้นะครับร้องว่า C D C E ลาลา ลาลาอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเล่นเพลง ได้นะครับ คือการเล่นเพลงผมไม่อยากให้เพื่อนๆจำโน้ตอย่างเดียวนะครับว่าโน้ตตัว C D E D C D E C C แต่ว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆฝึก ear training ไปด้วยนะครับ ลองฝึก ear training ไปด้วยเพื่อเพื่อที่จะให้จำเป็นเสียงดีกว่าจำว่าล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 าเพราะว่า ถ้าเรามัวมานั่งจำโน้ตว่าโน้ต C D E หรือว่าจำเป็นร้อยร้อยพันพันเพลงก็คงไม่ไหวใช่ไหมครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นเอ่อให้ เราใช้การฟังเสียงจะดีกว่านะครับ การฟังเสียงแล้วจำเป็นเสียงจะดีกว่าส่วนขั้นตอนการจำเป็นเสียงนั้นเอ่อสมองของเราจะมีระบบพิเศษในการบันทึกเองแหละครับ การฝึก ear training นี่เป็นการลงโปรแกรมให้สมองเราเลยนะครับ ผมคิดว่า ถ้าจะอธิบายในเรื่องเกี่ยวกับ การเล่นเพลงที่มีโน้ตสี่ตัวโน้ตหรือห้าตัวโน้ตก็คงจะหนักไปนะครับไว้ เรามาพบกันในบทหน้าเลยดีกว่าครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ